สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มีบอนสีราคาดีๆเบาๆมานำเสนอนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่มีเอ่อองคุลิมานครับโอ้แดดมันสะท้อนนะดู ตัวนี้องคุลิมานนะไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้เอาไป สามร้อยห้าสิบครับ องคุลิมาน รัตนสินครับ ป้ายแดงแล้วนะ ตัวนี้สามร้อยครับ นี้ธิดาแม่กองนะสองร้อยห้าสิบครับ มีสองกระถางนะครับธิดาแม่กอง สองร้อยห้าสิบ <coughs> นี่เป็นลูกไม้แดงนะครับ ลูกไม้แดง กระถางละสองร้อยนะ ลูกไม้แดงวันนี้ กระถางนี้นะครับสองร้อย ดอนเจดีสองร้อยครับ พรหมพิมานป้ายสวยๆเลยนะครับ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะ ตัวนี้สวยครับ เอาไป เก้าร้อยบาทครับ สมิงพระรามครับ ไซส์ใหญ่นะ ไซส์โต ตัวนี้ขอสองร้อยครับ สมิงพระราม ไม้เหลืองมาอีกแล้วนะครับ ต้นนี้คล้าย คล้ายเงินทองนาคนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับหรือน่าจะเป็นลูกไม้ครับ ขายอยู่สองร้อยครับ ไม้เหลือง อันนี้ เทพเทวฤทธิ์แผงนะครับ เขาไม่ป้าย แต่เขา เขาทรงดีมากเลยครับ ตัวนี้ไปสองร้อยครับ เทพเทวฤทธิ์ ไก่ฟลอริดาครับ ไก่ฟลอริดาสองร้อยห้าสิบ ไซส์สวยนะ กอเกตชิ้นผ่านะครับ ต้นนี้ไซส์โตแล้วเนาะ สามร้อยบาทครับ กอเกตชิ้นผ่า อันนี้เงินแสน เงินแสนแผงครับ สองร้อยครับ เงินแสนแผง ลูกไม้กาบครับ ลูกไม้กาบต้นนี้เอาไป สามร้อยบาทครับ ต้นนี้ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ ตัวนี้สามร้อยบาทครับ ลูกไม้อาจารย์ปอ ลูกเกาะเกร็ดนะต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ลูกเกาะเกร็ด ร้อยห้าสิบบาทครับ ลูกเกาะเกร็ด รัตนสินต้นนี้เจ็ดร้อยบาทครับ ชนะศึกนะครับ ต้นเล็กอยู่ที่สองร้อยบาทครับ ลูกไม้อาจารย์ปอเพียบเลยครับวันนี้ ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ ดูเขามีกัด กัดขาวเข้าในนะครับ ใบชมพูมีกัดขาวเข้าใน ต้นนี้ขายอยู่สามร้อยบาทครับ นี่ก็ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับลังเนี้ยลูกไม้อาจารย์ปอทั้งลังเลยครับ เอามาเอาใจลูกค้าสายอาจารย์ปอ ต้นนี้กัดชมพูอมเขียวนะสามร้อยบาทครับ ตัวนี้กระถางนะครับ กัดชมพูอมเขียวเหมือนกัน แต่ว่า เขาขึ้นมาหลายหน่อเลยครับ อยู่ในกระถางเดียว เอาสามร้อยบาทเหมือนกัน นี่ก็เขียวชมพูครับสามร้อยบาท ลูกไม้อาจารย์ปอ กัดแดงกัดเปอะครับสามร้อยบาท ตัวนี้เหมือนพญามนมากเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่นะ เป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอนะครับสามร้อยบาท อันนี้เป็นไม้แยกหน่อของอาจารย์ปอนะครับ ไม้ด่างแยกหน่อ ตัวนี้ขายอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ นี้กัดลายเหมือนตุ๊กแกเลยนะครับ แต่ก็เป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอสามร้อยบาทครับ อันนี้สายหวานเลยครับของอาจารย์ปอ ชมพูสวยๆเลยครับสามร้อยบาท ไม้ชุดนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับของอาจารย์ปอ ถ้ากัดชมพูมาอย่างเงี้ย ขายอยู่สามร้อยบาทครับ มีอยู่หลายกระถางเลยนะครับ กัดอย่างนี้ ดูเขา ไม่รู้ว่าเขาไปตั้งชื่อกันมั่งยังนะครับ ไม้ชุดนี้สามร้อยบาทครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งแล้วมีเปิดด่างๆด้วยนะ กัดอมด่างๆ เม็ดชมพูเขียวๆ ของอาจารย์ปอครับสามร้อยบาท ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอนะ ขายไปหลายต้นแล้วครับอย่างนี้ ชุดนี้ต้นนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบครับ นี่ก็ใช่นะครับ ใบกลมของอาจารย์ปอสามร้อยบาทครับ ลูกไม้นะครับ นี่อย่างกับพวกซับพูนผลเลยครับ แต่ว่าเป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอ เหมือนซับพูนผลมาก เหมือนไม้ตัวแพงมากเลย ขายอยู่สามร้อยบาทครับ มีอยู่สองกระถางนะครับ ถ้าบอกว่าผ่ามาจากซับพูนผลนี่ใช่เลยครับ สามร้อยบาทนะครับ เหมือนมากครับ แต่ว่าเขาไม่ป้ายด่างเฉย อาจารย์ปอครับดู ไม้อาจารย์ปอยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ตัวนี้ไซส์โตแล้วครับ เริ่มโตแล้ว เอาไปสามร้อยเหมือนกัน พ่อค้าใจดี นี่ครับ แคปไม่ทันนะครับ สนใจต้นไหนแคปถามหาพ่อค้าได้เลยนะครับ สามร้อยบาทของอาจารย์ปอ ครับ เอาใส่ลังเลย ไก่อำพันครับ ไซส์โตแล้วนะสามร้อยบาทครับ อันนี้เป็น กอเกตชิ้นผ่านะครับสามร้อยบาท นี่อีกต้นนะครับ กัดสีสวยนะครับชิ้นผ่าสามร้อย นพเก้าลุ้นด่างครับสองร้อย สาวลินครับสองร้อย รวยล้นฟ้าครับรวยล้นฟ้า กระถางนี้ไปสองร้อยห้าสิบครับ กระถางนี้ขอสามร้อยนะครับเพราะว่าไซส์โตมากแล้ว รวยล้นฟ้านะ อ่าพันดาวครับพันดาวสองร้อยห้าสิบครับ ศิลาหุ้มทองครับตัวแผงนะสามร้อย ตับจังหวัดครับตับจังหวัดเอ่อ ไม่แน่ใจจังหวัดอะไรนะครับ ลูกค้าคนไหนรู้ก็รับไปนะครับตัวนี้เอาสามร้อยบาทพอ อันนี้คมขวานเขียว
งานเขียว
คมขวานเขียวไม้หายากนะครับไม่ค่อยมีคนทำตัวนี้ขอเก้าร้อยบาทครับไม้แยกหน่อเลยนะคมขวานเขียว นี่ลูกไม้กาบครับเอาไป ต้นละ สามร้อยนะครับลูกไม้กาบ ไม้กาบแดง สวยๆเลยครับสามร้อย อันนี้ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ธรรมดาหนึ่งร้อยบาท นี่นะครับ ต้นนึงมีหลายกระถางเลยเอ้ยกระถางมีหลายต้นเลยครับ ขอสองร้อยบาทครับต้นนี้
ต้น ต้น ต้นนี้หลายกระถาง
ต้นนี้เป็นขุนรัตนวุฒิครับไม้เก่าของอาจารย์มงคลนะครับขุนรัตนวุฒิ เป็น ไม้หายากไม่ค่อยมีคนทำครับสามร้อยบาท มีอยู่สองกระถางนะครับขุนรัตนวุฒิ เป็นไม้ใบไผ่ดำๆครับตอนนี้กำลังเริ่มอมดำๆแล้วนะ สามร้อยบาทครับต้นเล็กต้นใหญ่เท่ากันเลย นี่เป็นลูกไม้ใบไผ่ครับ กัดแดงๆต้นนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็นไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับใบกลมเป็นถ้วยนะเวลาใหญ่แล้วเขาจะเป็นเหมือนถ้วยกาแฟเลยครับ
เป็นบอลใบถ้วย
เป็นบอลใบถ้วยครับเอาไปอยู่ที่สามร้อยบาทครับ หายากอยู่นะ นี่เทพเทวฤทธิ์อีกต้นครับสองร้อยบาทตัวแผงนะเทพเทวฤทธิ์ ดอนเจดีครับสองร้อย อันนี้ กาบบานชื่นครับ กาบบานชื่นหรือว่าลูกไม้พ่อค้าขายในน้ำลูกไม้ก่อนดีกว่ามันยังไม่กัดสีครับดูยากลูกไม้กาบสองร้อยบาทครับต้นนี้ นกสุดแสวงครับ ฟอร์มโตนะเอาไปสองร้อยบาทครับ นางฟ้าครับ ไซส์ใหญ่นะครับนางฟ้าสองร้อยบาท พันดาวอยู่นี่อีกต้นครับพันดาว สองร้อยห้าสิบ ชนะศึกครับชนะศึก ตับรามเกียรติ์นะสามร้อยบาทครับชนะศึกมีสองกระถางนะ อันนี้ไซส์โตนะครับถ้าเป็นไซส์เล็กก็อยู่ที่สองร้อยครับอันนี้ขอสามร้อยแล้วกัน ไก่เศรษฐีครับบอลไก่เศรษฐีสามร้อยบาท ศิลาแผงครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะสามร้อยบาทครับ อันนี้เป็นเทพอัศราลุ้นด่างนะไซส์โตแล้วครับไม่รู้ว่าจะด่างให้เปล่านะ แต่ก็มีแลบๆเหมือนกันนะดูดู ตามใบเขามีอยู่นะครับ พ่อค้าเอาไป สามร้อยบาทครับสามร้อยบาทพอครับ อันนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปออีกต้นหนึ่งนะครับ กัดเป็นเขียวเขียวอ่อนอมเขียวแก่นะ
สวยนะต้นเนี้ย
หน้าเปิดอยู่ขายอยู่สามร้อยบาทครับ รวยล้นฟ้าครับสองร้อยห้าสิบ อับสรสวรรค์ครับต้นนี้ ห้าร้อยบาทครับ อันนี้เป็นเอ่อ เงินทองนาคครับ เงินทองนาคหรือว่าอะไรลืมชื่อเมื่อวานเนี่ย
ไม่แน่ใจหรือพวกเหลืองอะไร
เงิน
เหลืองเกษตรศาสตร์
เอ่อ พ่อค้ามันจะแปะชื่อแต่ตัวนี้รับมาจาก สวนเขา ขายในน้ำลูกไม้ไปแล้วกันครับ
ไม้ไปเลย
สองร้อยห้าสิบพ่อค้าจำชื่อไม่ได้
แต่ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะใช่ลูกไม้ครับ
ครับ ต้นนี้ไม้กาบเขาฝากไว้เขาบอกให้ขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับต้นนี้ กาบแดงๆ
ลูกไม้สวยๆเลย
ลูกไม้อาจารย์ปอครับ ต้นนี้เอาสองร้อยบาทพอครับ มนต์สวรรค์ครับมนต์สวรรค์ไซส์โตแล้วนะเอาไป สามร้อยบาทครับ ลูกไม้ของทางสวนนะครับวันนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบครับ ฟอร์มดีมากครับชั้นใบสวยมาก อันนี้เป็นคุณหญิงครับยังไม่ป้ายนะถ้าป้ายแล้วเขาจะเป็นเจ้าสาว ต้นนี้ขอสามร้อยบาทครับไซส์โตแล้ว ไม้เหลืองเอามาหลายต้นเลยครับพ่อค้าไม่ได้แปะชื่อไว้น่าจะเป็นลูกไม้สองร้อยห้าสิบครับ
ขายน้ำลูกไม้
ขายน้ำลูกไม้ไปครับง่ายดิ โรยล้นฟ้าครับโรยล้นฟ้า สองร้อยห้าสิบครับ อันนี้จังหวัดเอ่ออะไรนะพี่นะเมื่อวาน แม่ฮ่องสอนหรือไงพี่ มันจะแดงๆครับ
เป็นตับจังหวัดอะไรครับ
ตับจังหวัด <laughs> พ่อค้าลืมชื่อ
ลืมชื่อครับแต่เป็นตับจังหวัด
สามร้อยบาทครับ
เป็นบอลตับจังหวัด
ต้นนี้ พญามนครับ พญามนสามร้อยบาท
ตรงนี้ไม้เยอะมากแล้วก็จำไม่ค่อยได้
ยอดมงกุฎครับยอดมงกุฎอืมต้นนี้ขอหนึ่ง หนึ่งพันบาทครับ สีกาญจนาลุ้นป้ายนะสีกาญจนาลุ้นป้ายครับดู ฟอร์มดีครับไซส์โตฟอร์มเดียวไปสองร้อยห้าสิบครับ ดวงอัมพรเฮ้ย อัมพรเฉยๆเนาะตัวนี้เอาอัมพร สองร้อยห้าสิบครับ ลูกไม้กาบครับไซส์โตนะสวยด้วยเอาไปสองร้อยบาทครับ เอาพันดาวอยู่นี่ต้นครับโอ้พันดาวมีสามกระถางเลยกระถางแล้วสองร้อยห้าสิบพอ พันดาว
ดำเยอะมาก
<coughs> ไม้เหลืองอยู่นี่ครับ ไม้เหลืองกระถางแล้วสองร้อยห้าสิบนะครับพอใหญ่แล้วเดี๋ยวจะ รู้อีกทีว่าเขาจะเป็นอะไรไหมมีชื่อนี่แหละครับ
ราคาเท่ากันเลยครับ
สองร้อยห้าสิบนะ
สีปาก
สีปาดครับสองร้อยบาท เอ่อ มหาไทยครับสามร้อยบาท ไก่เศรษฐีครับไก่เศรษฐีสามร้อยบาทครับ ลูกทัดบางแก้วครับสองร้อยห้าสิบ ลูกไม้อาจารย์ปอครับสามร้อยบาทนะกัดสวยมากครับลูกไม้อาจารย์ปอ
เหลือดินไหม
นี่ครับ อันนี้เป็นไม้ด่างของอาจารย์ปอนะไม่แน่ใจว่าเขาตั้งชื่อกันหรือยังนะ ด่างนะครับด่างสวยด้วยไม่ต้องลุ้นเลยนะครับตัวนี้ขออยู่ที่พันสองครับ นี่ไม้อาจารย์ปอครับไซส์โตไม้มีแข้งด้วยนะ ใหญ่ๆมาไม่รู้เขาจะสวยแค่ไหนนะตัวนี้ขออยู่ที่ อ่า
ความใหญ่
ขอสี่ร้อยแล้วกันครับมันไซส์โตแล้วสี่ร้อยบาท
เรียนญาติเอ็นตีได้
อันนี้เป็นฮกหลงครับเผื่อใครยังไม่มีห้าสิบบาทครับ
จัดส่งไปรษณีย์
นี่เป็นลูกไม้ป้ายใบแดงป้ายเขียวนะครับสามร้อยบาท ลูกทัดบางแก้วครับ สองร้อยห้าสิบครับมีสองต้นในกระถางเดียวนะนี่ ตัวนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอครับ กัดชมพูบางๆนะตัวนี้เอาไปสองร้อยครับ ไม้เยอะมากครับวันนี้พ่อค้า
หากันสีดำ
พระโมคคัลลานะครับพระโมคคัลลานะ สามร้อยบาท ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะพ่อค้าขายไปเยอะแล้วครับ เจ้าของสวนว่าเป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะ พ่อค้ามาขายก็ไม่รู้ลูกไม้อะไรเขาบอกเป็นลูกไม้อาจารย์ปอเขามีกัดด่างนะใบแรกๆมีกัดด่างนะครับ ตัวนี้ขอห้าร้อยบาทครับ ตะกลพระเกียรติครับตะกลพระเกียรติ กัดสีแล้วนะ เอาไปสี่ร้อยบาทครับ ไม้แยกหน่อครับคมขวานเขียว ไซส์โตนะครับดู เป็นไม้ป้ายนะครับ ขายที่เก้าร้อยบาทครับ เขาขายกันแพงกว่านี้นะคมขวานเขียว อ่าอันนี้ ขุนไก่ครับ ขุนไก่ มันป้ายนะใบใบใหม่นี่เขาป้ายเลยครับแต่ใบเขาพิเศษมากเลยใคร ใครที่ชอบใบไม้ ใบไม้แปลกๆอย่างนี้นะเก็บเก็บได้ครับตัวนี้พ่อค้าขอห้าร้อยพอ เขาป้ายด้วยนะขุนไก่ป้ายก็เป็นพันแล้วนะครับ แล้วใบยิ่งอย่างนี้ด้วยออกมาคือเขาประหลาดทุกใบจริงๆพ่อค้าเห็นแล้วโคตรเท่เลยใบนี้ห้าร้อยบาทครับ ลูกไม้ครับ ลูกไม้ กัดด่างนะ เป็นลูกไม้ด่างตัวนี้สามร้อยครับ ลูกไม้จันปอครับ ชมพูสวยๆเลยครับ ขอห้าร้อยครับ มุกดาหารครับ ไม้แยกหน่อนะ มุกดาหารป้ายทุกใบนะครับ ห้าร้อยบาทครับ บอนกาบแหลมทองครับ สองร้อยห้าสิบครับ แหลมทอง หนังรักสดครับ แปดร้อยบาทครับ เทพนาคาครับ ไม้แยกหน่อนะ เทพนาเทพนาคาตัวนี้หกร้อยบาทครับ อันนี้อั อัศวินดำครับ ใบเขาจะดำขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ขอเจ็ดร้อยบาทครับ อัศวินดำ สุขีพจัดทับครับ เอาไป ห้าร้อยบาทครับ สุขีพจัดทับ ลูกกอเกตนะครับ ร้อยห้าสิบครับ ลูกกอเกต ตัวละร้อยห้าสิบนะครับ ลูกไม้เมล็ดนะครับ กอเกต นี่นี่อีกต้นนะครับ ไซส์โตแล้วนะ ลูกกอเกต ต้นนี้ เพชร อะไรนะ ลืมชื่อเพชรพันล้านครับ
พันล้าน
ไม้เก่าเนาะ เพชรพันล้าน หนึ่งร้อยบาทครับ
ชื่อเพชรพันล้านครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ เดี๋ยวนะ ใบติดกันฮะ ใบเป็นไง เป็นลูกไม้กัดเปิดกัดด่างเขาบอกเป็นลูกของแก้วมังกรนะครับ ลูกแก้วมังกร ฟอร์มดีนะครับ ชั้นใบดีมากครับ ลูกค้าค้าลดให้ครับหนึ่งร้อยบาท จัดโปรไปเลยฮะ นี่ไม้กาบต้นละหนึ่งร้อยครับ ต้นนี้ก็เป็นป้ายชมพูครึ่งเลยครับ เห็นไหม พ่อค้าขายอยู่หนึ่งร้อยบาทครับ มีอยู่สามต้นนะ ต้นละร้อย ลูกไม้นี่นะครับ ลูกไม้อาจารย์ปอครับ
ชุดต้นไม้จันปอทั้งหมดครับ
ห้าร้อยบาทครับ ไซส์โตนะ ฟอร์มสวย นี่ครับ กับสีสว่างสว่างกระถางใหญ่ๆครับ ห้าร้อยบาท ตัวนี้เป็นลูกกุหลาบเวียงพิงครับ เป็นของอาจารย์ปอนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ นี่ก็เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ ใบเขาจะแปลกๆครับชุดนี้ ขายอยู่ห้าร้อยบาทครับ นี่เป็นไม้กัดสีนะครับ เป็นลูกไม้กัดสีดู
ไม้จันปอครับหลังใหญ่ราคาเท่ากัน
เอาไป ห้าร้อยบาทครับ
มันเป็นราคาเท่า
ไม้อาจารย์ปอนะครับ เม็ดแดงๆใบดุๆเลยนะครับขายอยู่ สี่ร้อยบาทครับตัวนี้ ไม้กาบอาจารย์ปอนะครับเพราะใหญ่ๆเขาจะแดงนะต้นแม่เขาแดงนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทครับ นี่ลูกไม้สองร้อยครับ ลูกไม้อาจารย์ปอครับต้นนี้สามร้อยบาท
โอ้ลูกไม้จันปอเลยครับ
ต้นนี้ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับต้นนี้ห้าร้อยบาทครับไซส์ใหญ่นะ ชายชนครับชายชนต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับไซส์ใหญ่
ซับนารินครับเป็นไม้ด่างครับ
ซับนารินครับต้นนี้ เป็นไม้กัดด่างนะขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ แก้วมังกรครับแก้วมังกรสามร้อยบาท เอ่อทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์เอาไปสามร้อยบาทครับ
สีสวรรค์ครับ
สีสวรรค์ครับสีสวรรค์สองร้อยบาท
ดุสิตธานีครับ
ดุสิตธานีเอาไปสองร้อยบาทครับ
ลูกไม้ครับ
นี่เป็นลูกไม้ครับขายอยู่ ต้นนี้เอาไป สองร้อยครับ
เทปสุดท้ายเลยครับ
<coughs> ตัวนี้มณีล้อมเพชรครับด่างทุกใบนะ เปิดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับต้นนี้ ศิลาหุ้มทองแผงครับต้นนี้สามร้อยบาท
ลูกไม้ด่าง
ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับต้นนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ สองฝั่งโขงครับ หน้าหน้านี้สวยมากนะสองฝั่งโขงพ่อค้าขออยู่พันสองครับ หน้าชมพูชมพูสวยเลยครับต้นนี้
บอลสีชมพูแล้วก็นพเก้าครับ
นพเก้าต้นนี้พ่อค้าขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับกัดด่างทุกใบนะ ศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะครับต้นนี้เอาไปอยู่ที่ เท่าไหร่เดี๋ยว สองพันเก้าแล้วกันฮะ ศิลาหุ้มทองแผงนะ งามวงวานครับ งามวงวานต้นนี้
ด่างครับ
อยู่ที่ สองพัน บาทครับกัดด่างอยู่นะ
เจ้ามงกุฎ
ยอดมงกุฎแยกหน่อครับ
สองพัน
ขายอยู่ สองพัน บาทนะครับด่างฮับเลย ลูกไม้อาจารย์ปอครับต้นนี้แบบ ชั้นใบดีมากเลยครับต้นนี้ สวยจังขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ ตัวนี้เป็นไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับลูกไม้นะ ด่างเป็นไม้กัดชมพูครับ ห้าร้อยบาทครับ ลูกไม้อาจารย์ปอครับสีเข้มๆตัวนี้ขอสี่ร้อยบาทครับ